มิสแกรนด์จันทบุรี ชุด วิจิตรไทยลายคราม ได้แรงบันดาลใจจากวัดแขมหนู อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ด้วยความแตกต่าง ตลอดจนความงดงามโดดเด่น วิจิตรตระการตา ทำให้อุโบสถสีน้ำเงิน กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด ชุดเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัย โดยนำรูปแบบของซุ้มประตู ลวดลายต่างๆ และผนังโดยรอบ ตกแต่งเป็นเครื่องประดับ บรรจงลงตัวผ้า ด้วยเอกลักษณ์ทางจิตรกรรมไทย ให้นึกถึงอุโบสถสีน้ำเงิน แลนด์มาร์คใหม่ของชาวจังหวัดจันทบุรี ออกแบบโดย THEWAN HAUTE COUTURE